Hi everyone ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Kruthian ในช่วง English by Kruthian อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเห็น Kruthian แต่งตัวแปลกๆนะคะ ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งแมสนะคะ วันนี้ Kruthian จะมาสอนเรื่องอะไร แต่ทำไม Kruthian ใส่แมสนะคะ เพื่อจะเตือนเด็กๆนั่นเอง ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ การระบาดของโรคไวรัสโควิดนะคะ นักเรียนออกไปไหนต้องสวมแมสนะคะ ป้องกันตัวเองล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ เห็น Kruthian ใส่หมวกแบบนี้วันนี้ก็จะมาสอนเรื่อง weather นะคะ weather คือเรื่องของสภาพอากาศนั่นเองจะมาสอนนะคะคำศัพท์ง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้นะคะจำคำศัพท์หัดสะกดคำศัพท์กันไปนะคะ ในวันนี้นะคะกับเรื่อง weather นะคะก็คือสภาพอากาศ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นที่จอไหมคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ สภาพอากาศนะคะ ถ้าจะบอกว่าวันนี้เนี่ยมันมีแดดมากเลยแดดจ้าเลยนะคะ ต้องพูดว่า sunny sunny ก็คือมีแดดมากนะคะ งั้นเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ S U N N Y sunny sunny มีแดดมาก คำถัดไปนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า cloudy cloudy แปลว่าเต็มไปด้วยก้อนเมฆค่ะ งั้นเรามาสะกดคำว่า cloudy พร้อมกันนะคะ C L O U D Y cloudy cloudy แปลว่าเต็มไปด้วยก้อนเมฆหรือว่ามีเมฆมากเลยนะคะ วันนี้ โอเค เราไปคำถัดไปกันเลยค่ะ เห็นก้อนเมฆแบบนี้แล้วมีหยดน้ำนั่นก็คือมีฝนตกนั่นเองนะคะคำนี้นะคะออกเสียงว่า rainy rainy มีฝนตกนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะเด็กๆ R A I N Y rainy rainy มีฝนตกค่ะ คำถัดมานะคะ เห็นภาพนี้นะคะ ก็คือภาพมีลมแรงนั่นเองนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า windy windy แปลว่ามีลมแรงนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ W I N D Y windy windy มีลมแรงนะคะ เราผ่านกันมาหลายคำและคำต่อไปค่ะ เห็นภาพนี้นะคะ ภาพสายรุ้งนะคะ รุ้งกินหรือว่ารุ้งกินน้ำนะคะคำนี้ออกเสียงว่า rainbow rainbow รุ้งกินน้ำนะคะ หรือว่าสายรุ้งนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะเด็กๆ R A I N B O W rainbow rainbow รุ้งกินน้ำค่ะ คำถัดมานะคะ ภาพนี้ก็คือภาพหิมะตกนั่นเองนะคะ ออกเสียงว่า snowy snowy แปลว่าเต็มไปด้วยหิมะหรือคือมีหิมะตกนะคะ S N O W Y snowy snowy เต็มไปด้วยหิมะหรือว่าหิมะตกนะคะคำสุดท้ายแล้วนะคะคำนี้พายุหมุนหมุนนะคะ หรือว่า tornado tornado แปลว่าพายุหมุนนะคะ พายุทอร์นาโดที่เราเรียกกันบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดด้วยกันนะคะ T O R N A D O tornado tornado พายุหมุนค่ะ คำสุดท้ายนะคะคำนี้ นี่คือเมฆหมอกนะคะ มีหมอกนะคะ บดบังดวงอาทิตย์นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า foggy foggy แปลว่ามีหมอกมากนะคะ หรือว่ามีหมอก อ่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะเด็กๆ F O W G Y foggy foggy แปลว่ามีหมอกมาก เดี๋ยวนะคะเด็กๆไปทบทวนนะคะ จากคำแรกนะคะ มาจนถึงคำสุดท้ายแล้วก็ต้องฝึกสะกด ฝึกออกเสียง ฝึกจำด้วยว่าแปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวถ้าเปิดเทอมนะคะ ก็มาเจอกับ Kruthian นะคะ เด็กๆไว้เจอกันใหม่นะคะ Goodbye.